สวัสดีครับ อยู่กับโก๋วินเช่นเคย Ep.4 ครับผม ฝนฟ้ากะ นี่ อันนี้เป็นวันเสาร์เด้อครับผม ฝนก็ตกไป รินๆมาครับ น่าจะเข้าฤดูฝนแล้วครับผม บรรยากาศสตูดิโอนู่น แฉะเมิดครับผม อุ้ย วันนี้ คุณแม่ติ๋มสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ย แม่ทำอะไรเนี่ย
ทำปลา
อ๋อ แม่ทำปลา โอ้โห
ปลาหลานเขยให้
หลานเขยเอาให้นะ โอ้โห อันนี้ปลาขาวนะแม่
ปลาขาวแต่ปลาตะเพียน
ปลาขาวกับปลาตะเพียน โอ้ มันไข่ด้วยเนี่ย อันนี้ไข่ โอ้โห แม่ทำอะไรเนี่ย
แม่จะเอาแกงใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ทอดพร้อม
โอ้ ไอ้ตัวไข่เนาะ ทอดเนาะ คือจะแซ่บเนาะ ทอดทั้งไข่
แกงใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อย
เนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆ
หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนั่นแหละ
หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มเด้อ โอ้ ถ้าได้ตัวใหญ่ก็ลาบเนาะ เกม ได้ตัวใหญ่นี่นาย
ตัวกำลังดี
กำลังดีจักตัว
โอ้ ไม่ได้นับ
ไหนดูดู อ่าฮะ เดี๋ยวถ่าเบิ้งครับ มื้อนี้กินลาบปลาตะเพียนกันครับ มีเชฟหลายคนครับอยู่บ้านนี่ <laughs> เชฟ อันนี้เชฟคุณแม่ <laughs> เชฟคุณแม่ <laughs> เชฟคุณแม่ก็ทำทอด ทอดก็อะไรนะ แกงหน่อไม้ส้มนะ ใส่ บ้านผมชอบหน่อไม้ครับ หลายที่สุดก็บ้านผมเลยครับ หน่อไม้เนาะ เก็บหน่อไม้ส้ม หน่อไม้อะไร หน่อไม้ซิ่ง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ปี๊บ อีหยังเขาเก็บไว้ครับผม แต่ช่วงนี้หน่อไม้มันแทงหน่อขึ้นก็เป็นหน่อไม้สดนะ นี่สุดยอด ไข่ปลา โอ้โห เอาต้มเนาะนายเนาะ
ต้ม
ไข่ปลาต้มซดน้ำแซ่บๆ อันนี้ลาบครับ ลาบมื้อนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านน่ะ <laughs> อันนี้เตา อันนี้ฝนกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศอยู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับ ฝนก็รินรินเม็ด นี่ <laughs> มีแต่เชฟครับอยู่บ้านนี่ ทำกับข้าวเป็นทุกคนครับผม นี่ แก้ว โอ้โห บรรยากาศนะ นู่นนะ มันจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ เข้าหน้าฝนแล้ว เดือน 6 แล้ว
เดือน 6 แล้ว เข้าหน้าฝนแล้ว เมื่อวานชาวบ้านก็ได้อึ่งกัน โอ้โห หลายโลอะ แต่เป็นกระสอบอะ แต่ละคนน่ะ แบบว่ามันอั้นมานานเนาะ ฝนมันเลี่ยงหน่อยนึง มันเพิ่งจะมาตกเนาะ ปกติจะตกสงกรานต์ก่อนแล้วเนาะ
เออ เมื่อเช้านี่โมงนึงยังไม่หยุดร้องเลย
นั่นน่ะ
มันไอ้เก็บกด
มันเก็บกด ไอ้ มันนานออกมาจากดินหลายเนาะ มันจำศีลนานเนาะ เก็บกด นี่ แถวบ้านผมมันจะเด่นเรื่องหน่อไม้กับเรื่องอึ่ง <laughs> ผักหวานของป่าอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่านู่นตรงนู้นก็เป็นเขาครับ นู่น ติดเขาครับ บ้านภูเขาล้อมรอบ นี่ ธรรมชาติดีครับ นี่ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย นี่พี่น้อง พู้นเห็นปะ มีแต่ป่าครับผม ป่ากับเขา แล้วเราละจ๊ะ นี่ เราไปไหน เราอยู่ในใจเธอไง โอ้โห <laughs> ถุย โอเค นี่ ก็เริ่มเตรียมเตาเตรียมอะไรแล้ว นี่ เตามันเปียก
เตาเปียก
เตาเปียกนี่ต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าติดแล้วติดเลยเนาะ
ครับ
ใช้เวลาหน่อยนึง เอา โอเค เดี๋ยวมาเบิ้ง มากินลาบปลาตะเพียนไข่แน่นๆ กันครับผม โอเคครับ นี่ เชฟ <laughs> มีแต่เชฟ <laughs> โอเค แกงหน่อไม้ส้มนี่แม่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา
เนี่ย ไหน
มาเด้อ
โอ้โห มีไข่ด้วยนะน่ะ โอ้ น่ากินแท้ โอ้ อันนี้ใบอีตู่บ่
ใบอีตู่
โอ้ ดูปลาเนื้อขาวๆ เลยอะเนาะ อื้อหือ กินกับข้าวซดน้ำเนาะ หน่อไม้ดองบ้านเองเนาะ
หน่อไม้ดอง
อื้อหือ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู่นนะครับ มีแต่เชฟ บอกแล้วว่าบ้านนี้มีแต่เชฟ <laughs> เชฟกระทะ กระทะมั่ว กระทะรั่ว นี่ อุ้ยอย่า อือหือ นี่ปลา โอ้ มันตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
ตัวไซส์กลาง
ไซส์กำลังดี
กำลังน่ากินเลย โอ้โห เนื้อสวยแท้
ปลามันสดนะ
เออ ได้มาใหม่ๆ เราไม่ได้แช่ไว้เนาะ
ใช่
เราเอามาทำเลย
เนื้อใสเลย
อื้อหือ อันนี้แยกเนื้อ
ครับ แยกลาบ
แยกเนื้อไว้ลาบ นี่ แต่ชอบตรงนี้มากอะ ตรงไข่มันเนี่ย
<laughs>
ชอบไข่มันเนี่ย เออ อันนี้ก็จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวเอาไปต้ม
ไปต้มหรือทอด ต้มนะ
ต้ม
อื้อหือ มีแยกเนื้อกับหนังออกครับ โอ้ น่ากินมาก โอ้โห อันนี้ก็หนัง
หนัง
อื้อหือ อื้อหือ ปลาตะเพียนบ้านเอง แต่ไส้แบบนี้ไม่ลาบก็ต้องเอาไปทอดเนาะ
ลาบ ไม่ลาบก็ทอด ทอด สดบ้างทีๆ แล้วทอดนะ
เออ ไม่งั้นก็แดดเดียวนะ สามอย่างแบบนี้แหละ น่ากินที่สุดแล้วเนาะ อื้อหือ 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 ชะแมบ เขาให้ อันนี้ไอ้กล้องเอามาให้นะ
กล้องเอามาให้
อ๋อ ไปเจอมันพอดี
ไปเจอพอดี มันหว่านชาเดียวเนาะ เต็มแห
เออ
ปลามันมัว ปลามันกำลังดันขึ้นน้ำ
เออ น้ำไหลใช่ไหม
ใช่
อื้อหือ โอ้โห สวัสดีครับ เฮ้ย คิมิโนโตะ เฮ้ย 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 เป็นยังไงอาการ บอกหมอดิ เป็นยังไงครับ อาการเป็นยังไงครับ <laughs> ทำหน้าอะไรเงี้ย เห็บหลายซะละวะ ไอ้ปิ้งเอ้ยมึง
ทะเลาะกับหมาวัดมา
ไปทะเลาะกับหมาวัดมาเนี่ย <laughs> รอบที่ 3 โอ้ คั้นแล้ว
คั้น ถึงตอนคั้นละ
คั้นมะนาวแม่นบ่
คั้นมะนาวครับ
เอาความคาวมันออก เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช้เวลาแหน่จักหน่อย
เครื่อง
เครื่องปรุง อุ้ย ตกใจ <laughs> นี่ ถ้าได้ต้มนี่ล่ะ โอ้ ไข่ไหม โอ้ บักขามเป็นตอนเลยอะ ซดน้ำเนาะ คั้นอยู่ครับ คั้นอยู่ มับเข้าให้ นี่ ซอยผักไว้เบิดแล้วตัวนี้
ซอยไว้แล้ว
เหลือแต่ลาบอย่างเดียว
ลาบ
น้ำมันนั่นเขาก็สิไปใส่หม้อได้เนาะ
ใส่หม้อต้ม
ไปใส่หม้อต้ม ให้มันนัวเนาะ
เข้มข้นเลย
เข้มข้นกับขี้มือ
ล้างแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งเขาถ่ายงานกันครับ เขาถ่ายลงเพจชุ่มคอเด้
ครับ โอ้ ไข่เต็มหม้อเลยว่ะ <laughs> มีแต่ไข่ บัดนี้ น้ำเดือดๆ ใส่ลงไปเลย ลาบปลาใส่ไข่ครับบัดนี้ ไข่เต็มหม้อเลย นะครับ ยีให้มันสุกเลยครับ เอาน้ำออก โอ้โห ฮ้อนแล้วเนี่ย แซ่บๆ ไป เดี๋ยวมาลาบกัน เอาฉ่ำๆจักหน่อยเนาะ
ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ
ฉ่ำๆจักหน่อย
มับ
นิดหน่อย ผงนัวครับ ใส่ลงไป นี่
เออ เป็นสีสันละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้โห อื้อหือ สุด เบิ่ง ไข่ นี่ต้ม โอ้ เออ ตักเลย นำครับ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วกินได้ นี่ นี่ครับ
กินไหม
ของแท้ อื้อหือ ซดน้ำก่อนครับ
แม่ได้เอาแช่อยู่
โอ้ แซ่บอะ แซ่บ แซ่บ นัวไข่อะ นี่คือลาบ อื้อหือ สุด เออ อันนี้ใบ อันนี้ตัวเนี่ย
นี่ใบมะตูม
ใบไอ้มะตูมไต้หวันจ้ะ
ส้มไต้หวัน
แซ่บอะ สุดยอดเลย อื้อหือ สุดยอด
แซ่บ
มักแต่อันนี้แหละ ไข่ เป็นไข่ ไข่
ไข่นัวๆ
สันสัน ต้องถอนแล้วบัดนี้เนี่ย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง นัวๆ เลยครับ
ปลามันสดไง
อื้อหือ ปลามันสดเนาะ แซ่บนะ
มันถึงแบบว่าคำเลยอะ
ใส่กับข้าว อื้อหือ อื้อหือ ไม่สม ต้นน้ำ โอ้ สุด อื้อหือ อ้าว คือมีปลากระป๋อง
รอไง
นะ
ระหว่างรอ
ระหว่างรอเนี่ย อื้อหือ
เอาปลากระป๋องติดมา
โอ้โห
อร่อยอะ
อร่อยไหม
มันยิ่งเข้ากันนะ
อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ ซดน้ำ โอ้ย มีแฮง
ยอด
อื้อหือ เพราะว่าปลามันสดไง ใช่ไหม แซ่บ อยู่ที่ฝีมือคนทำด้วย นี่
ทำอร่อย
สุดพี่น้อง ใบนี้ยิ่งหอมเนี่ย กินกับไอ้ลาบเข้ากัน อื้อหือ สุด
นี่ต้นอะไร
ตูม เนี่ยมะกอก
มะตูมที่เขากินก็ไข่ใช่ไหม ไข่ขาวๆ อะ
สุดอีหลี
กินมันอะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย อยู่กับโก๋วินคือเก่าครับผม มื้อนี้ นี่ น่องไก่ครับผม ไก่ทอดสูตรโบราณ นี่ แต่ว่าสิเอามามิกซ์ใส่กับหมักกับเบียร์ ทอด ทำเอง กินเอง นักเลงพอ แป๊ว นี่ไง เอาบ่ฮอดโลตัวนี้เนาะนางเนาะ
ถึงไหม ไม่รู้อะ ไม่ใช่
ผมจะใช้เป็นนอสอมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแยกนะครับ ส่วนประกอบก็มีหลักๆ ก็มีไอ้พริกแกงครับ พริกแกงละเอียดเด้อ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ซอส เกลือ ประมาณนี้ครับผม ใบมะกรูดขาดไม่ได้ ซอยๆๆๆ เพิ่มความหอมนะ นี่ ขั้นตอนแรกผมก็สิมาแยกนะครับ มับมับ นี่แบบนี้ เอากระดูกออกจากเนื้อมัน แยกออกจากกัน จะได้กินง่ายๆ ทอดง่ายๆ สุกไวๆ ครับผม อันนี้เราก็หมักเบียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องเลยครับนี่ นี่เบียร์ เบียร์ก็ขี้มือ <laughs> ล้างแล้ว มือล้างแล้วครับ ตาล โอ้ ซอส คลุกเข้า สวย นี่ยังไม่เท่าไหร่ เอานี่ก่อน ว้าว เรียบร้อย มา ใส่ไปเลย แป๊บเดียว <laughs> ทานไว้ก่อน ฉ่ำๆ เลยเห็นไหม นี่ เนื้อฉ่ำมาก โอ้โห ไปแล้ว ร้อน น่ากิน เอาวะ
ชิมดู
เนาะ จะเป็นยังไง เป็นยังไง
กินกับข้าวพอดี
เนี่ย กินกับข้าวพอดี แสดงว่าเค็ม ถ่ายเลย เอาแช่เย็นไว้นะ เอาแช่เย็นไว้ ชุ่มคอก่อน ดูความหนืด นี่ ดูความหนืดซะก่อน บอกไง จ๊ะๆ เลยกู สวยงาม ชุ่มคอ โอ้ย ชุ่มคอเลยคราวนี้ โอ้ แช่เย็นชุ่มคอกว่านะ มา สูตรนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนะครับ อร่อยมาก สุดยอดเลย กินง่าย เนี่ย เนื้อจะฉ่ำๆ มากเลยเห็นไหม เนื้อฉ่ำมาก หนัง ดูที่หนัง <laughs> หนังกรอบๆ นี่ หนังกรอบ สุดยอด อันนี้ไอ้ติดเอ็นติดกระดูกมัน อื้อหือ เห็นไหม อื้อหือ มีเนื้อ แจ๋ว ยอด อื้อหือ ไก่หมักเบียร์ อื้อหือ กับแกล้ม ของแท้ แจ๋ว